เกิดอะไรขึ้นครับทำไมสถาบันการเงินระดับโลกถึงออกมาเตือนว่า CBDC หรือเงินดิจิตอลของธนาคารกลางเนี่ยครับอาจจะมีความเสี่ยงกับประเทศเล็กๆ ประเทศที่กำลังพัฒนาด้วยทำไมถึงเป็นแบบนั้น แล้วตอนแรกบอกว่า CBDC ดีไง เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้มีประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างร้อนแรงนะครับเกี่ยวกับ CBDC แล้วก็เรื่องของ Cryptocurrency นะครับหลายๆคนที่ติดตามข่าวมาตลอดรู้สึกว่าให้ทางแบงก์ชาติเองก็ตามนะครับก็เริ่มจะออก CBDC ถูกไหมอย่างอเมริกาเองยุโรปเองหรือใครหลายคนเนี่ยที่เป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งแล้วกันเนาะก็พยายามจะออกเงินดิจิตอลของตัวเองนะครับสาเหตุหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการมาของ Cryptocurrency นะฮะที่แบบว่าดูเหมือนจะมาแย่งส่วนแบ่ง มีความน่าสนใจมีความน่าใช้งานนะครับด้วยมัน run บนระบบบล็อกเชนมันแบบว่าไม่มีขอบเขตแล้วไปได้ทั่วโลกการหมุนเวียนของเงินการทำคุณประโยชน์จากเงินเนี่ยมันได้มากกว่าเปรียบเสมือนเอ่อเป็นเงินที่มีเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ดีกว่านั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่าฮือฮามากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง ไอ เอ็ม เอฟ ออกมาเตือนเลยว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะคุกคามนะเป็นภัยคุกคามกับระบบการเงินนะครับถ้าไม่มีการควบคุมนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเออคือ ไอ เอ็ม เอฟ เขาพูดประมาณว่าเอ้ยมันโตเร็วมากทั้ง stable coin มันโตเร็วมัน seamless มันน่าใช้งานมันจะดึงเงินนะครับจากพวกเงินดั้งเดิมเนี่ยไปใช้เยอะเลยนะครับทำให้ธนาคารกลางต่างเริ่มจะคุมเงินตัวเองลำบากนะครับแล้วก็แนะนำเลยว่าเฮ้ยคุณควรจะออก CBDC นะถ้าใครยังไม่วิจัยใครไม่ทำเนี่ยรีบทำ CBDC ด่วนเลยครับซึ่งในแบ่งเป็นสองอย่างนะครับประเทศแรกที่มีความพร้อมเนาะหนึ่งคือระบบการเงินค่อนข้างดีเนี่ยจะทำ CBDC เองก็พอพอได้ถูกไหมครับแต่ประเทศเล็กๆเนี่ยเช่น emerging market หรือประเทศที่มีความอ่อนแอทางการเงินเนี่ยนะครับถ้าทำตัว CBDC มาแล้วทำไม่ดีเนี่ยเผลอๆอาจจะแย่กว่าเดิมก็ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของการเงินถูกไหมฮะอีกทั้งปัญหาเรื่องการเงินเดิมยังค่อนข้างจะรุมเร้านะครับ emerging market ช่วงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวราคาค่าเงินของเขาเนี่ยค่อนข้างย่อยยับพอสมควรเลยครับเนื่องจากเงินเฟ้อเนื่องจากภัยวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิดก็ตามครับและล่าสุดนะครับทาง บี ไอ เอส เนี่ยหรือว่า Bank for International Settlement นะครับสำหรับผมนี่นี่คือพ่อของธนาคารกลางทั่วโลกนะเป็นสถาบันการเงินที่ดูแลควบคุมกฎเกณฑ์ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีอายุประมาณ เก้าสิบสาม ปีฮะซึ่งตัว report เขาล่าสุดเนี่ยนะครับออกมาเตือนแสดงความห่วงใยนะครับว่า CBDC จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถสร้างความเสี่ยงนะให้กับประเทศกำลังพัฒนาได้ด้วยนะฮะตัวนี้ขอดึงกลับมาให้คนได้เห็นภาพชัดก่อนนะครับคือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยอย่างแรกนะสร้างเงินของตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วระบบการเงินเดิมก็ย่ำแย่อยู่แล้วทำให้มีบางประเทศนะครับเลือกที่จะไปใช้บิตคอยน์ไปเลยเช่นเอลซัลวาดอร์หรือแบบทางบราซิลเองก็เริ่มพิจารณาหรือพารากวัยยูเครนต่างๆนานาเนี่ยเลือกที่จะเฮ้ยจะใช้ทำของตัวเองดีไหมถ้าทำไม่ดีนี่ก็จะอาจจะย่อยยับได้นะครับอาจจะต้องไปหา partner บล็อกเชนด้านอื่นอาจจะเป็นทาง Ripple ทาง ยู เอส ดี ซี อะไรเงี้ยมาช่วยกันออกแบบตัว CBDC ของตัวเองนะครับแต่บางคนอย่างเช่น El Salvador ก็เลือกใช้ Bitcoin ไปเลยก็คือปึกไปเลยฮะแต่วันนี้เนี่ยกลับมาแปลกครับ บี ไอ เอส กลับมาบอกว่า CBDC ถึงคุณใช้ไปนะ สำหรับประเทศที่กำลังพัฒนานะที่แบบมีความเสี่ยงรอบด้านอยู่แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเสี่ยงหนักไปอีก เอ้าไปว่าอะไรเพราะตอนนี้เขามีสองทางเลือกหนึ่งคือ Bitcoin ไปเลยกับ CBDC ถูกปะแต่กับบอก CBDC เนี่ยเสี่ยงเอ้าให้เขาเลือกอะไรอะ Bitcoin หรือเปล่าครับซึ่งประเทศกำลังพัฒนาในโลกนี้ก็มีอยู่หลายประเทศนะครับเอาจริงรวมถึงประเทศไทยด้วยนะฮะเอ้าแล้วถ้าบอก CBDC มีความเสี่ยงจะให้ใช้ Bitcoin เหรอถ้าอย่างนี้มันก็ไม่จะ moon to จักรวาลแบบโอ้โหหนึ่งล้านเหรียญเลยเลยครับเนี่ยโอ้โหกาวกันไปครับ แต่เพิ่งไปจุดนั้นเลยครับ มาดูตัว Research Report ของทางอ่า บี ไอ เอส กันก่อนนะว่าทำไมเขาถึงมองว่า CBDC เนี่ยอาจจะเป็นภัยคุกคามนะกับทางระบบทางด้านการเงินด้วยนะครับซึ่งความจริงเนี่ยเขาต้องเชียร์ถูกไหมเออเขาต้องเชียร์ CBDC มันดีถูกไหมฮะเพราะมันเป็นเงินสกุลของแบงก์ชาติและแบงก์ชาติเนี่ยสามารถใช้พลังในการควบคุมเงินเข้าเงินไหลออกตรวจสอบทุกอย่างได้หมดเลย ก็เรียกว่ารวมศูนย์อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ หลายคนก็มองว่า CBDC มา Bitcoin ก็บอจี้นะครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะเงินของรัฐบาลทำเป็นดิจิตอล Bitcoin เคลมว่าโอนไวใช่ไหมโอ้ CBDC โอนไวกว่า Bitcoin เคลมว่าโอนถูกใช่ไหม CBDC ถูกกว่าเยอะนะครับถ้าคุณไม่ใช่คนผิดกฎหมาย คุณจะใช้ Bitcoin ไปทำลิงอะไรครับ ซึ่งก็ถูกต้องครับจุดประสงค์ของทาง CBDC เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้การทางการเงินเนี่ย seamless นะครับใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนความโปร่งใสอะไรตรวจสอบได้ง่ายควบคุมเงินได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทางหลายประเทศที่เป็นกลุ่มละตินอเมริกานะครับอย่างเช่นทางเม็กซิโกอาร์เจนตินาปารากวัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเริ่มมีปริมาณการใช้ stable coin ที่เติบโตมากเลยนะครับก็คือ stable coin มีอะไรบ้างอย่างเช่น ยู เอส ดี ซี นะครับหรือว่าทางเหรียญ DAI นั่นเองครับคำถามคือมันเป็นประเด็นที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนเนี่ยประชาชนเนี่ยเริ่มที่จะใช้ตัว stable coin ที่อ้างอิงหรือ peg ราคากับดอลลาร์แล้วนะครับในทางกลับกันเนี่ยนะครับเขาก็ต้องทำไม ต้องเทเงินตัวเองถูกไหมทำให้ค่าเงินตัวเองนี่นะครับกลับอ่อนลงยวบเลยครับสำหรับตัวเม็กซิโกนะฮะคือต้องบอกว่าประเทศพวกนี้เนี่ยค่าเงินอ่อนแออยู่แล้วนะครับลาตินอเมริกาปารากวัยเม็กซิโกเอลซัลวาดอร์เนี่ยก็ค่าเงินไม่ไม่ work นะต้องใช้เงินดอลลาร์นะครับแต่พอมาวันนี้เนี่ยเฮ้ยแทนที่เขาจะใช้ตัวของตัวเองเงินตัวเองเนี่ยครับกลับวิ่งหาเงินสกุล stablecoin ที่ peg ดอลลาร์หรืออาจจะบอกว่ามันเป็นเงินสกุลที่น่าใช้นะครับแล้วก็มีราคาที่มั่นคงกว่ามีเสถียรภาพด้านการเงินที่ดีกว่าเงินประเทศตัวเองนั่นเองครับซึ่งเหตุผลของทาง บี ไอ เอส เนี่ยมีหลายมุมหลายด้านด้วยกันนะครับหนึ่งนั้นเนี่ยคือก็บอกว่าการที่ทำให้เงินเป็นแบบ seamless นะครับกระจายไม่มีขอบเขตไร้พรมแดนเนี่ยครับมันเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเลือกทรัพย์สินที่เขามั่นใจได้อาจจะไปถือเงินดอลลาร์ก็ได้อาจจะถือพันธบัตรก็ได้ที่มันอยู่รูปแบบของดิจิตอลนะบิตคอยน์ก็ได้มันก็คือพอปุ๊บมันไปได้หมดเลยเงินมันไหลออกได้รวดเร็วขึ้นครับและประเด็นก็คือว่าคนที่ซื้อ stablecoin ในลาตินอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้ stablecoin พวก DAI พวก ยู เอส ดี ซี นะเป็นคนที่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารนะครับ หมายความว่าวันนี้เนี่ยไอ้ตัวระบบ CBDC เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเจ๋งค่อนข้างล้ำเหมือนกันนะ เหมือนแบบใช้กับ DeFi อะไรได้ทำทำการเงินเงินได้ที่เราแบบไม่ต้องมีตัวกลางอย่างธนาคาร พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามว่าไอ้พวกแบงก์ local เนี่ยมันจะไปอยู่ส่วนไหนครับพอระบบการเงินมันเปิดกว้างมันเงินมันไหลได้ทุกที่เนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาฝากสถาบัน local ก็ได้ อาจจะฝากที่นู่นที่นี่ก็ได้ที่เอาแบบเงินของเขาเนี่ยไปได้หมดนะครับซึ่งหากมองตรงนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่ทำให้สถาบันการเงินที่อาจจะปรับตัวไม่ทันหรือใครที่ดั้งเดิมเนี่ยนะครับอาจจะต้องเสียส่วนแบ่งทางการเงินไปค่อนข้างเยอะครับเหมือนอิสระเสรีภาพทางการเงินเนี่ยมันคืนไปสู่ประชาชนอย่างจริงๆครับประเด็นที่สองนะใน paper ของ บี ไอ เอส เนี่ยก็บอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยการเกิดเป็น digital currency นะครับ CBDC เนี่ยมันจะเร่งให้เกิดอัตราเงินเฟ้อที่รุนแรงขึ้นด้วยนะฮะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับคือข้อมูลในปัจจุบันนี้นะเเรื่องของ emerging market developing country เนี่ยนะครับเขาก็มีประเด็นเรื่องของเงินเฟ้ออยู่แล้วซึ่งเงินเฟ้อเยอะมากนะครับแต่การที่รูปแบบเงินเป็นดิจิตอลเนี่ยครับมันเร่งอัตราการหมุนการหมุนที่เร็วขึ้นเทเงินของตัวเองได้ง่ายขึ้นไปซื้อดอลลาร์ไปทำ stablecoin ไปซื้อบิตคอยน์อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับจริงอยู่นะถึงแม้ว่าธนาคารกลางจะเห็น transaction ทั้งหมดเลยแต่ว่าด้วยความเร็วของดิจิตอลเนี่ยมองเงินมันหมุนเร็ว velocity มันเร็วนะครับอัตราเร่งของเงินเฟ้อเนี่ยยิ่งจะเกิดเร็วขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะถ้าย้อนกลับไปดั้งเดิมเนี่ยนะฮะในมุมของแบบการเงินโลกเก่าเลยนะใช้เงินกระดาษเนี่ยการหมุนของเงินเนี่ยมันช้ากว่ามีความหน่วงมันมีคอขวดกว่านะครับทำให้ต่อให้เกิดเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ยังมีคอขวดมากไงคือมันก็จะเฟ้อไม่ได้มากเพราะมันยังหนืดหนืดฝืดๆถูกไหมแต่พอเงินมันเฟ้ออยู่แล้วเนี่ยแล้วพอมันมาสเกลในดิจิตอลเนี่ยมันหมุนเร็วเนี่ยมันจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับถ้าใครนึกออกให้ดูสมการตัวปริมาณเงินคูณความเร็วในการหมุนของเงินเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ตัว money supply มันเยอะขึ้นด้วยครับยิ่งหมุนเร็วไปเยอะโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับและคำถามน่าสนใจคือว่าแล้วต่อไปประเทศเนี่ยจะปกป้องอธิปไตยอธิปไตยทางการเงินของตัวเองยังไงได้บ้างเนี่ยเพราะว่าถ้าแบบมัน seamless แล้วมันกระจายได้ทุกที่เงินมันไหลออก ถ้าคุณเนี่ยไม่สามารถสร้างความมั่นใจกับประชาชนได้เนี่ยนะครับเออมันคุมกันไม่อยู่แล้วมันไปแล้วมันจะยิ่งพังยิ่งแย่ไปอีกครับเพราะต้องอย่าลืมว่าเงินเนี่ยนะครับต้องกลับไปก่อนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นใจนะครับถ้าวันนี้เนี่ยต่อให้คุณเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งแค่ไหนเนี่ยนะครับแต่คนไม่เชื่อมั่นในตัวรัฐบาลไม่เชื่อมั่นในระบบการของเขาเขาก็เทเงินของตัวเองยับไม่มีใครถือเงินสกุลตัวเองก็ทำให้เงินเนี่ยก็เสื่อมค่าด้อยค่าไปตามๆกันดังนั้นแทนที่จะมาหาเทคโนโลยีเนี่ยครับในการทำให้เงินเนี่ยหมุนไววิ่งไวหรือใช้ได้คล่องแคล่วมากขึ้นกระจายได้มากขึ้นแต่ควรกลับมาจุดเริ่มต้นของความมั่นใจของการเงินนั่นคือสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนคุณเนี่ยสามารถที่จะมาถือมาใช้เงินของคุณได้หรือว่า จ้า ดังนั้นคำถามก็คือว่าคุณจะสร้างความมั่นใจสร้างความเชื่อถือกับสกุลเงินของคุณอย่างไรนะครับ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยใช้หลักทรัพย์เป็นค้ำประกันไงเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินพันธบัตรอเมริกาก็ได้นะครับหรือว่าเป็นทองคำล่ะก็ได้ถูกไหมฮะหรือว่าเป็นบิตคอยน์ล่ะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่ที่เห็นภาพหนึ่งคือว่าพอระบบเนี่ยเป็นโลกดิจิตอลหมดแล้วเนี่ยนะครับพอทรัพย์สินมันอยู่ในระบบบล็อกเชนดิจิตอลเนี่ยนะครับการใช้บิตคอยน์เป็นตัวค้ำประกันนะหรือว่าการใช้ เอ่อ ซี บี ดี ซี ของอเมริกาหรือดอลลาร์หรือพันธบัตรอเมริกาอาจจะมาตรวจสอบได้ง่ายทองคำเองก็ก็ทำได้แต่ว่าจะดูเหมือนจะมีเขาเรียกว่ารอยต่อเหมือนกันนะครับนี่เนี่ยต้องพิจารณาว่าเฮ้ยแล้วใครจะเลือกอะไรแต่สำหรับผมผมก็คิดว่าถนนทุกสายก็ดูเหมือนจะไปทางคริปโตเหมือนกันไม่ง่ายนะครับที่จะเรียกความมั่นใจความเชื่อมั่นของคนกลับมาได้ถึงแม้จะเป็นเงินดิจิตอลเถอะเพราะว่ามันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเลยครับก็ขอบคุณคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยนะฮะก็สามารถติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในด้านข้างล่างนี้เลยมีแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับมีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์ Ethereum ทองคำ macroeconomics แล้วก็ DeFi ต่างๆค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอเคมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ชวนพูดคุยกันถึง paper ตัวหนึ่งของทาง บี ไอ เอส นะครับก็เรียกว่าเป็น Mother of Central Bank นะครับแม่ของแบงก์ชาตินะฮะที่เป็นคนออกกฎเกณฑ์ของแบงก์ชาติทั่วโลกเลยได้ออกมาเตือนนะครับว่าที่จริงเนี่ยตัว CBDC เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะเกี่ยวกับประเทศที่กำลังพัฒนาก็ได้นะครับคำถามเพื่อก่อนอันนี้ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็เคยออกมาบอกว่าให้ประเทศหลายประเทศช่วยเร่งทำ CBDC ด้วยเถอะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยตัวคริปโตเนี่ยอาจจะมาคุกคามหรือมันแย่งส่วนแบ่งแล้วแบบทำให้ประเทศเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักค่อนข้างแย่นะครับแต่พอเรามาลองดูเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้ของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยครับเขาเรียกว่าเงินเฟ้อเศรษฐกิจค่อนข้างแย่อยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าทำ CBDC ของตัวเองเนี่ยก็มีความเสี่ยงทำให้ต้องไป partner กับคนอื่นมากมายเนาะซึ่งบางประเทศเนี่ยก็ไปเลยบิตคอยน์ล้วนๆเลยก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าไม่ใช่ประเทศทุกประเทศที่สามารถจะมีการเงินที่เข้มแข็งแข็งแกร่งได้นะครับก็อาจจะไปเลือกทางทางอื่นที่มันอาจจะเหมาะกว่าที่ต้องทำเงินของตัวเองนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยทาง บี ไอ เอส ก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้นะมันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะอาจจะต้องระวังตรงนี้ด้วยแปลว่าเฮ้ยโหประเทศเล็กๆทำ CBDC ก็มีความเสี่ยงอย่างนี้ก็ต้องมันมีทางเลือกไม่เยอะแล้ว <laughs> มันอาจจะไปบิตคอยน์หรือเปล่านะครับเพราะที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเงินที่เป็นดิจิตอลแล้วมันจะเจ๋งคนจะเชื่อมั่นนะครับการเงินอยู่ที่ความเชื่อมั่นถ้าคนเชื่อมั่นในสกุลในเงินอะไรเขาก็จะถือต่อให้มันแบบหมุนยากอย่างเช่นทองคำเนี่ยเขาเชื่อมั่นทองคำอ่ะต่อให้มันแบบใช้งานยากซอยก็ได้ไม่ยากข้างในของจริงหรือเปล่าต้องขนย้ายผ่านเรืออะไรเงี้ยเขายังถือทองคำนะที่มันใช้ยากนะครับฉะนั้นการใช้ยากใช้ง่ายอาจจะไม่ได้แปลว่าคนจะเชื่อมั่นอันนั้นมากขึ้นหรือน้อยลงมันไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวว่าความเชื่อมั่นของเงินนั้นมีค่ามากเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ย CBDC อาจจะแย่นะครับในมุมของประเทศที่อาจจะไม่ได้เข้มแข็งทางการเงินความเชื่อมั่นของคนน้อยนะครับอาจจะทำให้เงินเนี่ยไหลออกไปกระจายไปแล้วสุดท้ายอาจจะทำลายระบบทางการเงินด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์แล้วจะกินพอดีนะอาจารย์คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.